สวัสดีค่ะ เช้านี้เราก็มาทำแหนมตามออเดอร์ที่เรารับไว้นะคะ ทั้งหมดก็ 200 ห่อนะคะ เราก็จะมารีวิวในการผสมแหนมค่ะ อันนี้เนื้อหมูนะคะ ทั้งหมด 6 กิโลค่ะ นี่คว่ำเลยนะคะแบบ 6 กิโลนะคะ หนังหมู 4 กิโลค่ะ ใส่เลยค่ะ ข้าวเหนียว 1 กิโลค่ะ กระเทียมบด 3 กิโล กระเทียมบดนะคะ 3 กิโล เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่ครกตำนะคะ ส่วนผสมของเรา ใส่กระเทียมเยอะๆ เอ๊ะ เกลือเราไปไหน ขออนุญาตยุลุกแป๊บนึงนะคะ ไปหยิบเกลือก่อน เกลือของเราทั้งหมด 6 ถุงนะคะ เราใช้ถุงประมาณ 2 บาท ถ้าสมัยก่อนก็บาทหนึ่ง เดี๋ยวนี้อยู่ที่ 2 บาท ถุง 2 บาทนะคะ ใส่ทั้งหมด 6 ถุง 6 ถุง แกะใส่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่เกลือนะคะ 6 ถุงค่ะ ใส่เกลือนะคะนี่
ก็มันอยู่ใกล้กันเนาะแถวนี้
ใส่เกลือ 6 ถุงให้ครบ
ไม่พวกสุรินทร์ สุรินทร์ไปเนี่ย
แล้วเราก็จะมาใส่ครกตำ ที่เราใส่ครกตำนี่เพื่อให้มันนัวไวนะคะ มันจะเปรี้ยวไว เข้าเนื้อไว เพราะว่าเราคน เราใช้คลุกเคล้า ใช้กำลังแขนเราบางทีเราว่ามันไม่ถึง พลังแขนเราก็ไม่ได้มีพลังมากมาย เรามีแต่พลังนวดนะคะ พลังขนแหนมไม่ค่อยมีค่ะ ผงชูรสค่ะ เราใช้ไทยชูรสตาชดานะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ความนัวมันอยู่ตรงนี้นะคะ
เลยเนี่ยมาถึง
ไม่พอค่ะ ใส่อีกค่ะ
ทุกจังหวัด
ใส่ค่ะ พอประมาณนะคะ เสร็จแล้วความนัว อันนี้เราก็พริกเขียวค่ะ พริกสีเขียว ใส่กระมังล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ แช่น้ำเกลือล้างน้ำ เราเน้นความสะอาดค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่กับแหนมนะคะ แค่นี้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ